จนแบบชำนาญแล้ว professional
ได้มากเลยมีงาน
อืม หนักไหมคะพี่
นิดหน่อยครับชินแล้ว
กินแล้ว
นาเบสประเทศ
โอ้ นี่
ขอดูข้างใน
ชิ้นละ10 บาท
โอ้
อร่อย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยานะคะ ถนนพัทยาสาย3ค่ะ มาเจอร้านนี้ กล้วยทอดคุณไก่ เขาบอกว่าขายมานานแล้วประมาณกี่ปีนะ
25 ปีประมาณ
25 ปีแล้ว นี่กำลังทอดแบบนี้เลย
อืม
โอ้
นี่กล้วยทอดกำลังเหลืองเลย
อันนั้นเขาเรียกอะไรนะคะ
ไข่นกกระทาครับ
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา อันนี้ไข่
ไข่หมกนะขนมปังอ๋อ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ข้าวเม่าครับ
ข้าวเม่าอ่ะ
อ๋อข้าวเม่า
ข้าวเม่านี่ข้าง
นี่
ค่ะ
ในเป็นกล้วยไข่
อ๋อข้าวเม่านะคะ
นี่ไงอ่ะ มานี่
อ่า
นี่ได้ข้าวเม่า
ขอดูข้างใน
ชิ้นละ10 บาท
โอ้
เอ้ยไม่ใช่กล้วยเหรอ
กล้วย
กล้วยเนี่ยอันไหนอ๋อไหนคือข้าวเม่า
นี่ครับข้างในเป็นกล้วยไข่ข้างนอกก็เป็นมะพร้าวกับข้าวเม่า
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วข้างไส้ข้างในจะเป็นกล้วย แล้วตรงเนี้ย
อ่า
เป็นข้าวเม่า
อ๋อ
ร้อนๆเลย อร่อย กินไหม
กล้วยทั้งลูกเลยนะคะนี่
ใช่หวานมาก
อืม นี่เขามีลูกค้าแบบมาตลอด
พิกัดเขาอยู่ที่ถนนพัทยาสาย3ตรงข้ามร้านเมาเซ่
ใช่ ตรงนี้เลย
หาง่ายมากมาเลย
<laughs>
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ นี่ไข่นกกระทานะคะ
นี่
แต่ละที่เขาเรียกเหมือนกันไหม บางคนเรียกไข่เต่าไหม
น่าจะเหมือน ใช่ไหม โหยังร้อนๆเลย
อืม
โอ
อ้ืม
ยดูไอดิไอความร้อน ถ้าเข้าปากนี่คือแบบลวกปากเบิร์น อร่อยนะกรอบดี
อืม
ร้อน
<laughs> ร้อน
ไปดูในหม้ออีกรอบไหม
อืม โอ้ยใกล้จะสุกแล้ว เหลืองสวยมาก อืม
สนามแตกสนามแตก
เออหน้ามันละ30อ่ะ แฟนก็ไม่ได้ไปเลยทำงาน
ระวังน้ำมันนะ ปล่อยออกเออ
ร้อนร้อนมาก
อืม
หนักไหมคะพี่
แก้ว
นิดหน่อยครับชินแล้ว
กินแล้ว
แล้วกล้ามพี่จะขึ้นแล้ว
นี่โอ้
อ่า
พี่ที่ร้านนี้
นี่
อันนี้เป็นมันทอดนะเอ๊ะมันหรือเผือกมันใช่ไหมคะ
มันครับมัน
อืม ดูพี่เขาทำจนแบบชำนาญแล้ว professional
โห เด้งดึงมากเลย
นาเพจเห็นเฟซบุ๊ก้ไงก็เลย
โอ นี่ห่อสดๆแบบนี้เลย อันนี้รวมได้ไหมคะ
เนี่ยอันเนี้ย
รวม25หนึ่ง
ข้าวเม่าลูกละ10 บาทนะ
ข้าวเม่าไหนนี่
ลูกละ10 บาท
อ๋อ ลูกละ10 บาท
กี่ลูกดีคะเอาไหม
เอาสักสองชิมก่อน
อันนี้กล้วยทอดใช่ไหมคะ เขาใส่งาด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
เขากำลังทอดแบบ เหลืองหรือหิว <laughs> น่าจะหิวนะ